วิธีการเซ็ตโช้คหลังด้วยอุปกรณ์ที่แถมมากับรถนะครับ
อย่างแรกนี่ สำคัญนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเพื่อนๆหลายคนชอบลืมนะฮะ ก็คือให้เราตั้ง ขาตั้งคู่นะฮะเพื่ออะไรหรอ เพื่อเวลาที่เราปรับค่าสปริงเนี่ย ตัวโช๊คจะได้รับน้ำหนักน้อยลงนะครับ เพราะว่าล้อมันลอยอยู่
ก็ให้เพื่อนๆก้มไปดูที่โช๊คของ รถท่านเองนะครับ ดูจุด mark จุดนี้นะครับ ว่าตอนนี้เพื่อนๆตั้งไว้ที่จุดไหนอยู่ส่วนผมอ่ะตั้งไว้บนสุดนะครับ เพื่อทำการหนีบสปริงนะครับ ให้สปริงอ่ะมันหนีบมากที่สุด เพราะว่ารถผมอ่ะตัวเบาแล้วก็ไม่ค่อยเน้นบรรทุกนะครับ เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเข้าโค้งดีนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบอ่าบรรทุกหนักแล้วก็ชอบแบบว่าลุยๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ไขแบบว่า ให้สปริงอ่ะมันกว้างสุดนะครับ เพราะเวลารับน้ำหนัก เวลาที่เรากระโดดเนินหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวโช๊คอ่ะมันจะได้มันจะยุบได้เยอะมากกว่าครับ ก็รับน้ำหนักได้ดีมากกว่าฮะ ก็ในการปรับตั้งครั้งนี้นะครับ มันจะไม่ได้ทำให้ค่า K ของสปริงนั้นเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ได้ทำให้แข็งขึ้น ไม่ได้ทำให้อ่อนลงนะครับ แต่มันทำให้ระยะการยุบตัวครับ ซึ่งแตกต่างกันนะฮะ เพราะว่าการที่เราปรับแบบนี้สปริงมันจะถูกหนีบไม่เท่ากันเนาะ ไขมากก็หนีบมาก ไขน้อยก็หนีบน้อย เวลามันเด้งก็เด้งต่างกัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการไขกันนะฮะ
ใช้เครื่องมือไอ้หน้าตาแปลกๆนะครับที่ติดมากับรถที่อยู่ในถุงเครื่องมือนะครับ ให้เราเอาเขี้ยวเนี่ย เข้าไปในร่องเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ให้เข้าเข้าไปในร่องนี้นะครับ เนี่ยคือเนี่ยฮะ หาที่โล่งๆตรงนี้นะครับ เอาเขี้ยวให้เข้าไปในรู แล้วก็สามารถที่จะ หมุนได้เลยเห็นไหมสังเกตไหมครับ มันจะต่ำลงแล้ว แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะฮะ จากนั้นก็ไปลองขับดูได้เลยครับ ถ้าไม่ชอบใจก็มาปรับใหม่ได้เรื่อยๆ